คืออยากให้ทุกคนนะคะทำงานได้แบบอย่างมีความสุขได้เจองานที่ใช่คนที่ใช่จริงๆอะค่ะซึ่งการที่แบบเราจะเจอคนที่แบบพอดีกัน match กันระหว่างโรงพยาบาลสัตว์หรือว่า pet shop เนี้ยค่ะมันก็จะหายากอะค่ะ สวัสดีค่ะหมอแอร์นะคะก็สัตวแพทย์หญิงวริษฐา ธีรดิษฐากุลค่ะตอนนี้ดูแลบริษัท QUIEST อยู่ค่ะบริษัทชื่อเต็มว่า Qualified Essence Supplier and Tracer ค่ะก็มาจากคำว่า Request ค่ะ ก็คือจะ matching ความต้องการระหว่างคุณหมอค่ะที่เขาบอกว่าต้องการหางานกับโรงพยาบาลสัตว์แล้วก็ pet shop ค่ะที่เขาอยากจะเจอคนที่ใช่จริงๆค่ะซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีจุดศูนย์กลางศูนย์รวมระหว่างคุณหมอและโรงพยาบาลสัตว์ค่ะ QUIEST ก็เลยแบบจัดทำตรงนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เจอกันในสิ่งที่ใช่และงานที่ชอบค่ะ ก็ได้เห็นแบบรุ่นพี่ที่เปิดโรงพยาบาลสัตว์แล้วเขาแบบต้องการหาคุณหมอเวลาเขาอยากจะหยุดไปเที่ยวหรือว่าหยุดไปทำธุระส่วนตัวค่ะเขาก็เหมือนจะแบบมาทาบทามให้แบบให้เราไปลงให้เขาในวันแบบวันที่เขาหยุดคือเห็นว่ามันเป็น pain point ที่มันเยอะมากคือคุณหมอเวลาจะหยุดทีอะค่ะก็ต้องหาสัตวแพทย์ไปลงทีเพราะว่าสัตวแพทย์อะค่ะคือเขาก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นบุคลากรที่จะนำพาโรงพยาบาลสัตว์ไปได้ค่ะคือถ้าไม่มีหมออยู่ในโรงพยาบาลสัตว์โรงพยาบาลสัตว์ก็เปิดไม่ได้ค่ะเราก็เลยแบบเหมือนตั้งบริษัทนี้ขึ้นเพื่อที่จะเป็นจุดศูนย์รวมความต้องการของทุกคนให้มาอยู่ในจุดจุดเดียวกันค่ะ ก็คือมันจะมีแบ่งเป็น part time กับ full time ค่ะคือถ้าเป็น part time เนี่ยก็จะผ่านแอปพลิเคชันเลยว่ามีแบบมี location บอกว่าเราต้องการมีคุณหมอมีโรงพยาบาลสัตว์นี้ต้องการหมอค่ะแล้วก็สามารถเลือกคุณหมอได้ว่าต้องการหมอคนไหนค่ะแล้วก็จะบอก location ก็คือสามารถไปได้เลยตามนั้นค่ะส่วนถ้าเป็น full time เนี่ยเราจะมี train เราจะมีแบบ training ทุกเดือนคือต้องเข้ามาออฟฟิศทุกเดือนค่ะเพื่อที่จะ training พวกวิชาการอะไรพวกนี้คือของเราจะมีแบบทดสอบด้วยค่ะว่าคุณหมออยู่ในระดับไหน diag โรคได้ประมาณไหน ค่ะสามารถลงโรงพยาบาลแบบไหนค่ะซึ่งความต้องการของคุณหมอแต่ละคนนะคะจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นบางคนคือเขาต้องการที่เข้ามาฝึก skill พัฒนาเรื่องการพูดเงี้ยค่ะเราก็จะมีแบบพวกเป็นศูนย์ wellness center เป็นพวก pet shop ให้ลงไปฝึกด้วยค่ะหรือไม่ก็ถ้าสมมติว่าอยากลงโรงพยาบาลอยากพัฒนาเรื่องวิชาการเนี้ยค่ะเราก็จะมีโรงพยาบาลที่ตรงกับความต้องการของคุณหมอหรือไม่ก็ส่งไปเรียนที่มหาลัยต่างๆค่ะเพื่อที่จะแบบพัฒนาให้ตรงจุดของคุณหมอว่าแบบอยากเป็นเฉพาะทางทางด้านไหนก็คือตรงไปทางด้านนั้นได้เลย คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของการตั้งบริษัทเลยค่ะก็คือจะเป็นตาม caption concept ของบริษัทเลยค่ะก็คือจะเป็น The Business for Happiness คืออยากให้ทุกคนนะคะทำงานได้แบบอย่างมีความสุขได้เจองานที่ใช่คนที่ใช่จริงๆอะค่ะซึ่งการที่แบบเราจะเจอคนที่แบบพอดีกัน match กันระหว่างโรงพยาบาลสัตว์หรือว่า pet shop เนี้ยค่ะมันก็จะหายากอะค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาร่วมงานหรือว่าโรงพยาบาลสัตว์หรือว่าคลินิกค่ะที่แบบอยากจะเข้ามาหาคุณหมอค่ะหรือว่าอยากมาปรึกษา pet shop ที่อยากปรึกษาเปิดเป็น Wellness Center ซึ่งตอนนี้เริ่มมาแรงเทรนด์เรื่องนี้ค่ะก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ยินดีเข้ามาที่บริษัทได้เลยค่ะรวมถึงตอนนี้ค่ะก็คือจะขอฝากแอปพลิเคชันด้วยค่ะเป็น feature ที่แบบ matching ระหว่างสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์ค่ะให้แบบเจอสิ่งที่ต้องการจริงๆอะค่ะเลือกสัตวแพทย์ได้ค่ะดูมีการรีวิวได้ค่ะแล้วก็จะมี calendar ของตัวเองค่ะแล้วก็ประกาศงานหางานหาคนได้เร็วขึ้นตรงกับความต้องการได้จริงๆค่ะค่ะก็ติดตามได้คือถ้าเป็นของบุคลากรที่หางานนะคะติดตามได้ที่ LINE แอดคือ @qvetjob เติม S ค่ะส่วนถ้าเป็นของผู้ประกอบการที่ต้องการหางานนะคะก็คือติดตามได้ที่ @qvetjob เติม S แล้วก็ขีดกลางแล้วก็ PN PN คือย่อมาจาก partner ค่ะ